สวัสดีเพื่อนๆสายตกทุกท่าน หลังจากคลิปที่ผมนำรอก Attacker GN7 นะครับที่ราคาประมาณ 1,000 บาทนะครับบวกลบนะ เอาไปตีในท่าต่างๆให้เพื่อนๆดูนะครับก็มีคำถามตามมาอีกมากมาย <laughs> นะฮะ ว่าบังเอารอกอันนู้นรอกยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนู้น <laughs> นะมากมายนะครับตีให้ดูหน่อยครับบัง นะผมตอบเลยว่าผมไม่มี <laughs> นะฮะก็พยายามคิดนะ ว่าจะตอบคำถามนะครับที่ว่ามีความหลากหลายรอกราคานั้นรอกราคานี้นะครับสามารถตีสคิปปิ้งได้หรือไม่ตอนนี้ก็นึกออกแล้วนะครับผมเลยจะนำรอกตัวนี้นะครับคือรอกตกปลาหน้าดินนะครับคืออาบูกาเซียร็อกเก็ตนะครับ 5,500 CS นะครับสำหรับสายตกปลาหน้าดินหรือคนที่เคยตกปลาหน้าดินนะน่าจะรู้จักดี นะครับอายุมันนี่ตั้งแต่ซื้อมานี่น่าจะมีเกือบ20 ปีแล้วนะ <laughs> ครับไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ knob ที่เห็น โดโดอันนี้ไม่ได้เป็น knob แต่งนะยางมันเหนียวนะ <laughs> ผมดึงออกนะ <laughs> เหลือแต่ต่อรอกตัวนี้นะครับไม่มีระบบหน่วงนะครับไม่มีระบบหน่วงช่วยนะครับมีแต่ว่าแกน spool แน่นหรือแกน spool หลวม นะครับก็น่าจะตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ใช้รอก bait casting ไอที่แบบตีเหยื่อปลอมโดยตรงนะครับถ้ารอกตีเหยื่อปลอมโดยตรงนะครับมันก็จะมีระบบหน่วงที่ว่าเป็นหลักๆเลยนะ ก็คือแบบแม่เหล็กนะครับเช่นตัวเนี้ยคือแม่เหล็กนะครับแล้วก็ของพวกชิมาโน่หรือของยี่ห้อต่างๆนะครับมันก็จะมีระบบหน่วงแบบเม็ดราอีกระบบหนึ่งก็จะเป็นระบบ DC นะครับตัวนี้นะครับไม่มีระบบที่กล่าวมา ผมคิดว่าถ้าว่ารอกตัวนี้นะครับสามารถ ตีสคิปปิ้งได้ถ้ามันตีได้ นะครับรอกทั้งหมดนะครับทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกราคาที่ว่าเป็นรอกตีเหยื่อปลอมโดยตรงนะครับก็ต้องทำได้ นะอันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะครับเดี๋ยวไปดูกันชายคลอง ถึงชายคลองแล้วนะเดี๋ยวตีให้ดูเลยนะครับก็เป็นการตีแบบสาธิตสั้นๆนะก็ไปขึ้นคันมาเรียบร้อย นะครับก็เป็นคันของ Attacker นะครับน่าจะ1,000 กว่าบาทนะพันต้นๆ นะครับเวท 10-20 นะครับ ซื้อที่ไหนครับนะคือเข้าร้านเลยนะครับผมไม่ได้คนขายนะครับ <laughs> กับเหยื่อยางนะเหยื่อยางก็เป็นเหยื่อยางสคิปปิ้งนะครับทรงนี้นะครับรู้จักกันดีกับรอกนะครับอาบูนะครับรอกตกปลาหน้าดินอาบูกาเซีย นะครับเนี่ย Rocket นะครับ Pro Rocket 5500 CS นะครับนี่นะชัดเจนนะครับ spool เดิมทั้งหมดนะครับเป็นรอกตกปลาสวายอ่ะ spool ที่หนักปึกนะครับไม่มีระบบ เบรกนะครับไม่มีระบบหน่วงนอกนะอันนี้ก็เป็น นะดึงปลาลากนะแก๊กดึงปลาลากนะครับของอาบูนะ อันนี้ไม่มี นะครับปุ่มกดฟรีก็คือตรงนี้นะครับเนี่ย นะสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะถ้าว่าสายหน้าดินที่ตกหน้าดินอยู่แล้วน่าจะรู้จักดีนะครับ นะครับเดี๋ยวลองตีเลยสายเอ็นนะครับเป็นสายเอ็นตกสวายนี่แหละนะครับ25 ปอนด์ นะครับเนี่ยสายเอ็น25 ปอนด์เลยนะไม่ใช่สาย PE นะครับก็เดี๋ยวลองตีดูเลย นะครับกับการตี skipping ตั้งหน่วงยังไงครับบัง นะหน่วงนอกไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วไม่มีนะครับ แล้วก็หน่วงในนะครับผมก็ไหลลงธรรมดาเลยนะฟูด้วยนะ เห็นไหม อันนี้กดฟรีนะแล้วปล่อยเหยื่อลงนะครับไหลออก นะครับแล้วก็ฟูด้วย นะครับมันเป็นสายเอ็นนะถ้าลงปุ๊บมันดีดอยู่แล้วนะครับเนี่ยกดลง เห็นไหม มีปิ้นขึ้นมานะครับ ไม่ได้แบบหนืดจนไม่ไหลนะนี่ไหลนะครับเห็นไหม ปล่อยเหยื่อตกลงมานะ แล้วก็ฟูปกตินะครับไม่ได้หนืดเป็นพิเศษแบบเหยื่อไม่ออกนะครับคือตีปกติเลย เห็นไหมเนี่ย คายขึ้นมานะครับก็คือว่าไม่ได้หนืดมาก นะปล่อยเหยื่อตก เนี่ยเห็นไหม อ้วกขึ้นมานะครับเท่านี้ นะ ก็เดี๋ยวลองตีดูเลยนะครับ ในท่า skipping นะครับที่ทุกคนมีคำถามว่ารอกตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ตีให้ดูหน่อยครับบังนะถ้าว่าตัวนี้ตีได้นะครับทุกตัวที่เป็นรอก bait casting นะครับรอกตีเหยื่อปลอมโดยตรงตีได้อยู่แล้วแน่นอน นะครับอ่ะ <laughs> ลืมกด <laughs> โอ้โหโชว์เด๋อเลยกูไปกดตรงนี้นะ <laughs> มันไม่มีนะ มันต้องกดข้างนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โชว์เด๋อเลยนะกดตรงนี้นะ ผมไปมือกดตรงเนี้ยปึ๊กเนี่ยติดนิสัยนะเดี๋ยวลองดู อย่าลืมกดนะกดนี้ก่อนนะ <laughs> เกือบลืมนะ free spool มันกดตรงนี้นะครับ ไปไหม นะชับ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 เลยนะ ระยะทำการนะครับเห็นไหม อันนี้หัวเหยื่อนะครับอยู่ที่ไกด์นะครับเอาให้เห็นชัดๆเลยนะว่ามันตีไปได้ในระยะทำการจริงๆนะ นี่นะหัวเหยื่ออยู่ตรงไกด์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนรอบหนึ่งนะ ทรงนี้อยู่ตรงนี้นะหมุนรอบหนึ่ง ปึ๊บเนี่ยกลับไปอยู่ทรงเดิมนะเดี๋ยว ดูสายที่มันขึ้นไปแม้จากไกด์ตัวนี้นะครับ2 3มาอยู่นี่เลย เห็นไหม เนี่ย60เซนนะครับโดยประมาณนะ60เซนโดยประมาณนะครับเพราะว่าศอกหนึ่งนี่มัน50แล้วนะ อันนี้ขึ้นมานี่เลยน่าจะมี60ถึง70เซน นะสำหรับหมุนรอบหนึ่งนะครับของรอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองตีดูระยะนะครับระยะทำการนะ สไลด์ขึ้นไปเลยนะขึ้นฝั่งเลยนะเดี๋ยวจะหมุนนะ อยู่ข้างล่างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27สายขึ้นมาเท่าห้อยเท่าเดิมนะครับ27นะ ตีอีกทีหนึ่ง นะ ฉลับนะครับแต่นี้ตกไก่นะครับเมื่อฉลับใกล้ๆนู้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28เห็นไหม28นะครับ ลองตีให้ดูทีนะ เห็นไหม ไม่ฟู่นะเห็นไหม ผมจับตอนที่มันจะหยุดนะครับเพราะว่ามันไม่มีระบบหน่วงข้างๆนี้นะครับการจะจับก่อนหยุดนะครับเราต้องชะลอก่อนจะหยุดนะครับมันชับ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 เนี่ยพอเราชับชับชับเกือบสุดแล้วเนี่ยเราต้อง รีบเอามือจับเลยนะเพราะว่าถ้าว่าไม่จับเนี่ยสปูลมันหนักนะครับมันจะหมุนต่อเนื่องนะครับสุดท้ายฟูแน่นอนนะครับมันเป็นสายเอ็นด้วย นะครับพร้อมที่จะคลายตัวอยู่แล้ว นะเดี๋ยวตีให้ดูอีกสัก 4-5 ทีนะครับว่ามันตีได้ไหม นะคำถามนะ ฉลับไปเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23อันนี้23ตีไว้ไกลหน่อยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25อันนี้รอบมือหมุนนะ จะได้รู้ระยะนะว่ามันเป็นระยะใช้ทำการนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27เห็นไหมไปแม่ จัดทรงหน่อยนะ ห้อยสายก็ประมาณสักศอกหนึ่งนะครับ การห้อยสายนี่มันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสูงนะ แล้วแต่ความสูงแล้วแต่หมายนะครับถ้าว่าหมายใกล้น้ำกว่านี้ก็ห้อยน้อยกว่านี้นะ แต่น้ำประมาณนี้ก็ประมาณนี้แหละนะขึ้นฝั่งเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 25 อ่ะ หวดหน่อย ดูดิไกลไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 6 27 28 29อ่ะ29 รอบนะ อ่ะเค้นหน่อยนะ อันนี้เค้นเลยนะ <laughs> ไปนู่นเลยนะ ขอบหญ้านู่นเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30 30 รอบ อ่ะนะ ไปไหม นี่คือสคริปต์นะ รอก ตกปลา หน้าดินนะครับ สายเอ็น 25 ปอนด์ กับเหยื่อ12 กรัม ไปไหมนะ ไปไหม โอเคนะ นี่กระจ่างเลยนะเดี๋ยวผมเอากล้องไปตั้งข้างๆนะครับ ให้เห็นอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จบไปนะครับสำหรับการทำให้ดูสำหรับคำถามนะครับของนานานะที่สงสัยว่าบางเอารอกนู้นรอกนั้นรอกยี่ห้อนี้รอกนู่นนอนนู่นนั่นนี่นะครับต่างๆนานาตีให้ดูหน่อยครับว่ามันตี skipping ได้ไหมนี่คือรอกตกปลาหน้าดินเลยรอกตีเหยื่อปลอมจริงๆนะครับประสิทธิภาพนะครับการส่งเหยื่อการคุมฟู่นะครับดีกว่ามหาศาลแน่นอนผมก็เข้าใจนะครับสำหรับน้าๆที่ว่ามีรอกอยู่กับมือแล้วไปลองตีแล้วนะครับแล้วมัน skip ไม่ได้สักที นะผมจะตอบว่าทำได้นะครับตีได้นะมันก็ไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าใครๆก็พูดได้นะว่ามันตีได้ หาวิธีนะครับที่จะอธิบายด้วยภาพ ให้เห็นนะวันนี้น่าจะกระจ่างแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังตีไม่ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะและก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาเล่ารายละเอียดว่าทำไมมันถึงตีได้ นะครับโดยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันคือรอก แพงรอกถูกรอกลื่นรอกฝืดนะฮะ ก็คงจะต้องลาแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ